สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพี่นกนะคะ กับ BIGAPPLE CAR กันอีกแล้วค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอพี่นกแสดงว่าวันนี้ภารกิจของเราคือการส่งมอบรถนะคะ วันนี้พี่นกก็จะมาส่งมอบเจ้ารถ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะคะ ให้กับลูกค้าของเรา สวัสดีค่ะคุณกุ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณกุ๊กแหมต้องบอกว่าลูกค้าน่ารักมาก ลูกค้าเคยออกรถกับเราไปแล้ว1คันนะคะ เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว แล้วผ่อนหมดแล้ว วันนี้ตัดสินใจอยากได้รถเพิ่ม ไม่ลืมที่จะนึกถึงเราที่ BIGAPPLE CAR คุณกุ๊กขาบอกนิดนึงว่าทำไมเราถึงไว้วางใจกลับมาเลือกรถที่ BIGAPPLE CAR อีกครั้งหนึ่งคะ
เพราะว่าเคยซื้อไปแล้วแล้วก็บริการโอเครถโอเคค่ะ
ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาเลย
ได้ค่ะมีมาตรฐานดีมากค่ะ
แล้วคุณกุ๊กซื้อรถคันนี้จัดไฟแนนซ์บอกเพื่อนๆนิดนึงหลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าโหการจัดไฟแนนซ์นี่มันยุ่งยากมาก ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
ใช้เวลาจัดไฟแนนซ์กี่วันคะ
2 วันค่ะ
2 วันแค่นั้นเองยื่นเอกสารวันหนึ่งอีกวันหนึ่งรู้ผลเลย
รู้ผลเลย
เนาะเห็นไหมเอกสารง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ยุ่งยากนะคะ หลายๆท่านเนี่ยกังวลว่าแบบเอ้ยก่อนมาคุณกุ๊กมีกังวลไหมเราแบบฐานเงินเดือนเราพนักงานรัฐวิสาหกิจเนาะฐานเงินเดือนเราน้อยกังวลไหมกลัวว่าแบบเอ้ยมันจะพอไหมมันจะผ่านไหม
มีบ้างค่ะ
มีกังวลแต่สุดท้ายเป็นไงคะ
เรียบร้อย <laughs> ผ่านพัสดุ
ผ่านฉลุย กู้เดียว
กู้เดียว
กู้คนเดียว
นะคะ
ไม่มีการค้ำใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วบอกเพื่อนๆนิดนึงวันนี้ที่เราออกรถคันนี้เราใช้เงินดาวน์ไหมคะ
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ออกรถ 0 บาทใช่ไหมออกรถ0
<laughs> ทุกอย่างง่ายหมด
บาทจริงๆที่นี่นะคะ อย่าลืมไม่ว่าคุณจะมีเครดิต หรือไม่มีเครดิตลองมาคุยกับเราก่อนนะคะ ออกรถ0 บาทสำหรับรถมือสองหลายๆคนบอกไม่มีจริง มีจริงๆค่ะ รับรองได้เลยลูกค้าได้รับแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วในส่วนของโปรโมชั่นที่ได้รับ นอกจากเป็นลูกค้าเก่าต้อง special กว่าหลายๆท่านแน่นอนนะคะ นอกจากเราจะได้รับประกันคุณภาพรถยนต์ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร โดยบริษัทชั้นนำของประเทศไทยแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้การเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออกแล้ว
ค่ะ
ได้บริการขัดเคลือบสีก่อนออกแล้ว
ค่ะ
แล้วยังได้ส่วนลดอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ส่วนลดอีก
อันนี้ เราไม่บอกว่าส่วนลดเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่านะ ใครอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่นะคะ อยากซื้อเพิ่ม หรืออยากเป็นลูกค้าเรามาคุยกับเราดูค่ะ เรามีข้อเสนอดีๆ ให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะอ่ะให้คุณกุ๊กพูดนิดนึงว่าโดยรวมเลยการบริการของ BIGAPPLE CAR เราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าการออกรถดูแลรถแล้วก็คุณภาพรถแล้วก็ทำเอกสารอะไรรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ได้ดูเราอยู่เนี้ยค่ะ แล้วถ้าเขาอยากได้รถสักคันหนึ่งคุณกุ๊กจะแนะนำไหมว่าควรจะไปที่ไหนดี
ที่นี่แน่นอน
BIGAPPLE CAR เรานะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนะคะ อย่าลืมนะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือคุณจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เราบริการเหมือนกันหมดนะคะ มีไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่ ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ มีรถสไลด์นำรถไปส่งให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ และที่สำคัญนะคะ ออกรถกับเรารถทุกคันที่ออกจาก BIGAPPLE CAR ของเรานะคะ การันตีแน่นอนค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อ ไมล์แท้ โอนได้ 100%ค่ะนะคะ คิดถึงรถ คิดถึงเราค่ะ BIGAPPLE CAR ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE CAR ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE CAR หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู 5 เลยค่ะ